สวัสดีครับ มีหลายท่านเขียนคอมเมนต์ อยากจะให้ผมเปรียบเทียบอักษรขอม และอักษรเขมรว่าต่างกันอย่างไร ผมก็จะทำภาพมาให้ดู หน้าแรก อักษรหรือพยัญชนะก็แบ่งเป็นวรรค เหมือนไทยเหมือนมอญ แต่มอญจะมีมากกว่านี้ 2 ตัว ภาพนี้คือพยัญชนะวรรค กะ ไทยอ่าน ก ข ค ค ง แต่เขมรจะอ่าน ก ข โก โค โง ก ข ถือเป็นอักษรชุดที่ 1 โก โค โง ถือเป็นอักษรชุดที่ 2 บรรทัดที่ 2 เป็นอักษรของโบราณ เป็นอักษรที่พบเห็นในจารึกทั่วไป ทั้งในไทยและเขมร เป็นอักษรของชาวขอม ชาวเสียม แต่เขมรเอาไปเรียกว่า อักษรเขมรโบราณ ผู้อ่านหลายคนก็เรียกตามฝรั่งว่า อักษรเขมรโบราณ บรรทัดที่ 3 เป็นอักษรขอมที่พบเห็นในเอกสารของสยามในสมัยก่อน จารึกพระธาตุศรีสองรักก็ใช้อักษรแบบนี้ แต่เขียนเป็นภาษาไทย ผมจะยกตัวอย่างมาให้ดูตอนท้าย สักเล็กน้อย อักษรที่เห็นในยันต์ทั้งในไทยและเขมรล้วนเป็นอักษรขอมทั้งสิ้น บรรทัดที่ 4 เป็นอักษรเขมรที่ใช้พิมพ์เอกสาร พิมพ์ในหนังสือพิมพ์ในปัจจุบัน เรียกว่าอักษรตัวตรง หรือตัวยืน บรรทัดที่ 5 เป็นอักษรเขมรแบบตัวโม หรือตัวกลม ใช้ทำป้ายร้านค้าและหัวเรื่องต่างๆ ดูวรรคต่อไปเรื่อยๆ ดูช้าๆ จำตัวอักษรให้ได้นะครับ อักษรวรรคจะ จอ ชอ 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 ยอ อักษรวรรคตะ ตอ ถอ ทอ ทอ นอ ตัวนอเณรเขมรถือว่าเป็นเสียงอโฆษะ คือเสียงไม่ก้อง อักษรวรรคตะ ตอ ถอ ทอ ทอ นอ อักษรวรรคปะ ปอ ผอ พอ พอ มอ เศษวรรค ยอ รอ ลอ วอ สอ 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 หอ ลอ อ ภาพนี้ให้ดูอักษรเจเรียง เป็นอักษรที่เกิดก่อนอักษรตัวตรง ประวัติของการสร้างอักษรเจเรียง ผมจะอ่านให้ฟังดังนี้ครับ พระสงฆ์ผู้สร้างตัวอักษรเขมร สมเด็จพระสุคนธาธิบดี ปานปัญญาสีโล วัดปทุมวดี พนมเปญ สมเด็จพระสังฆราชแห่งเขมร มีพระนามเดิมว่า ปาน ประสูติที่เมืองพระตะบอง บวชเณรเมื่ออายุ 12 ปี เข้ามาศึกษาที่วัดสะเกศกรุงเทพ เมื่อบวชเป็นพระได้ถวายตัวเป็นศิษย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งยังทรงผนวช ได้เล่าเรียนอักษรของไทย อักษรของบรรจงและบาลี จนสอบได้เปรียญธรรม พุทธศักราช 2398 นักองค์ด้วง กษัตริย์กัมพูชากราบทูล ขอพระราชทาน ธรรมยุติกนิกาย ไปยังเขมร รัชกาลที่ 4 จึงโปรดให้มหาปาน และคณะเดินทางไปเขมร เพื่อตั้งคณะธรรมยุต และเจริญสมณศักดิ์เรื่อยมาจนถึงชั้นสมเด็จสังฆราช สมเด็จปานทรงเป็นกวีและนักปราชญ์ ทรงวางรากฐานการศึกษาของเขมร โดยการประยุกต์อักษรของไทย อักษรของบรรจง มาผสมแก้ไขเพิ่มเติม จนกลายเป็นอักษรเขมรปัจจุบัน เรียกว่าอักษรเจเรียงมาจนถึงทุกวันนี้ อักษรเขมรมีลักษณะที่แตกต่างกันหลายชนิด ซึ่งใช้ในจุดประสงค์ที่แตกต่างกัน อักษรเจเรียง หรืออักษรเฉียง เป็นอักษรในลักษณะตัวเอน ไม่ได้ใช้เพื่อการเน้นคำในภาษา แต่จะนำไปใช้เขียนเนื้อหาทั้งหมด เช่น นิยาย และการตีพิมพ์อื่น ๆ ที่สามารถใช้อักษรเจเรียงได้ อักษรโชหรืออักษรตรง เป็นอักษรในลักษณะตัวตรง การใช้อักษรตัวตรง ไม่เป็นที่นิยมเท่าอักษรเจเรียง แต่ปัจจุบัน แบบอักษรในคอมพิวเตอร์ได้เลือกใช้อักษรตัวตรง เพื่อให้อ่านข้อความได้ง่าย ซึ่งสามารถปรับให้เป็นตัวเอนได้ อักษรโมเป็นอักษรในลักษณะตัวโค้งมน ใช้สำหรับขึ้นต้นหัวเรื่องในเอกสาร หนังสือ ป้ายประกาศ ป้ายร้านค้า โทรทัศน์ และการเขียนบทสวดมนต์ทางศาสนา บางครั้งใช้เขียนพระนามของพระบรมวงศานุวงศ์ ในขณะที่ข้อความรอบข้าง ใช้ตัวหนังสือธรรมดา อักษรเจเรียงและโช พยัญชนะโดด และพยัญชนะซ้อนหลายตัวของอักษรแบบนี้ จะมีรูปแบบที่ต่างออกไปจากอักขระวิธีมาตรฐาน ผมมีข่าวเกี่ยวกับการค้นพบที่บ้านโนนวัด จะนำมาอ่านให้ฟังครับ วิวัฒนาการของบ้านโนนวัด เชื่อมโยงกับพิมาย ต่อเนื่องตั้งแต่ประมาณ 4,000 ถึง 6,000 ปี จนถึงปัจจุบัน มนุษย์โบราณที่นี่เป็นบรรพบุรุษของคนในปัจจุบัน พื้นที่พิมาย โนนสูง แอ่งโคราช ที่นี่เป็นถิ่นกำเนิดบรรพบุรุษของกษัตริย์ ราชวงศ์มหิธรปุระ ผู้สร้างพิมาย พนมรุ้ง พระบรมวิษณุโลก หรือนครวัด ศาสตราจารย์ชาวไฮแอมศาสตราจารย์ ด้านโบราณคดี สรุปว่าที่นี่คือ
The origins of Angkor.
เราก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้มาจากไหน บ้านโนนวัดเป็นบรรพบุรุษของคนในแถบนี้ น่าจะเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมในแถบนี้ด้วยซ้ำไป อารยธรรมนครวัดก็น่าจะได้มาจากคนกลุ่มนี้ แหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัดคือ แหล่งโบราณคดีที่มีหลุมขุดค้นที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีความต่อเนื่องทางวัฒนธรรมที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่นี่กว่า 200 ชั่วอายุคน ไม่เคยขาดตอนด้วย ที่น่าทึ่งคือ พบหลักฐานว่า มนุษย์ยุคหินเก่า และหินใหม่ อยู่ร่วมกันด้วยครับ ชมสารคดีนี้ได้นะครับ จากรากสุวรรณภูมิ วิวัฒนาการมนุษย์ แห่งลุ่มน้ำมูล
The Human Evolution of Moon River Basin.
ในตอนท้าย ผมนำข้อความที่จารึกในแผ่นหิน จากพระธาตุศรีสองรัก ข้อสัญญาระหว่างกษัตริย์ไทยกับกษัตริย์ลาวมาให้ดู จารึกด้วยอักษรขอม แต่เป็นภาษาไทยที่ชาวเขมรอ่านไม่รู้เรื่อง วันนี้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ จะเล่าเรื่องอื่นๆให้ฟังในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ